สวัสดีค่ะ ดินน้ำลมฝนแฟมิลี่วันนี้นะคะสวนเกษตร ที่ฝนพามาเยี่ยมชม น้อยหน่าฝ้ายเกษตรสองที่ปลูกไว้ในตะกร้าเข่ง ที่เป็นสวนเกษตรเล็กๆที่ที่บ้านนะคะ เมื่อปีที่แล้วนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พี่ฝนได้นำน้อยหน่าฝ้ายเกษตรสองมาลงไว้ใน เข่งนะคะประมาณเดือนกรกฎาคมนะคะนี่ก็ จะ ใกล้จะครบหนึ่งปีแล้วนะคะ คลิปนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาดูว่าน้อยหน่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ลำต้นของเขานะคะ แข็งแรงนะคะ ดูลูกของเขานะคะนี่ ฝ้ายเกษตรสองค่ะ แข็งแรงมากเลย อันนี้ อันนี้ต้นที่สองนะคะ ดูลูกของเขา ประมาณนี้นะคะ อันนี้ ต้นนี้ โอ้ ดูเพื่อนๆดูต้นนี้นะคะ โตมากเลย เนี่ยชมลูกกันหน่อย นี่ ลูกของเขานะคะ น้อยหน่าหนึ่งปีนะคะนี่ที่อยู่ในเข่งนะคะ ก็จะให้เขา ลูกจะยังไม่เอาออกนะคะก็ให้เป็ดเป็นธรรมชาติเขาติดก็คือติดนะคะ ถ้าเขาไม่ติดก็ให้เขาร่วงเองแบบธรรมชาติ อันนี้ต้นที่สี่นะคะ ลูกเต็มเลยค่ะ สำหรับฝั่งนี้นะคะเพื่อนๆน้อยหน่าฝ้ายเกษตรกระสองนี้นะคะพี่ฝนได้ซื้อพันธุ์มาจาก เรือนเพาะชำ ก็เอามาลงไว้ก็ประมาณจะจะครบปีแล้วนะคะเดือนหน้าก็จะครบหนึ่งปีแล้ว อันนี้คือต้นที่เราซื้อมานะคะเขาแข็งแรง เขาแข็งแรงต้นใหญ่ เขาก็เลยดูโตเร็วนะคะเพื่อนๆคะเดี๋ยวพี่ฝนจะให้ความรู้เกี่ยวกับการซื้อต้นกล้า น้อยหน่านะคะ ถ้าเราซื้อมาจากเรือนเพาะชำนะคะก็ดูแบบแข็งแรงแข็งแรงหน่อยนะคะเพราะว่าถ้าแข็งแรงปุ๊บเขาก็จะได้ ต้นอย่างนี้เลยค่ะนี่สมบูรณ์มากเลย เหมือนต้นนี้เลยนะคะนี่ อันนี้สำหรับต้นที่แข็งแรงนะคะที่เราซื้อมานะคะพี่ฝนได้มาประมาณห้าต้น อยู่ตรงนี้ อืม นำมาลงฝั่งนี้นะคะเดี๋ยวพี่ฝนจะ พาไปดูอีกด้านหนึ่งนะคะที่พี่ฝนเอาไปลงไว้เพื่อให้เขาได้สัมผัสกับดินนะคะ อันนี้พี่ฝนก็มาใส่ใน เข่งแล้วก็มี กิ่งไม้ ที่มันหักพังนะคะเอามาเป็นฐานของเขานะคะซึ่งฝั่งนี้เป็นพื้น ซีเมนต์นะคะ ก็จะทำแบบง่ายๆนะคะสำหรับปลูกที่บ้านค่ะเพื่อนๆ อันนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้ต้นที่ห้านะคะ ที่ปลูกในเข่งนะคะ ซึ่งอยู่ฝั่งนี้อยู่หน้าบ้านนะคะ อันนี้ต้นก็จะ สูงมากเลย อย่างนี้เลยนะคะ ติดดอกหรือยัง อันนี้ เห็นดอกนะคะ นี่นี่ นี่ต้นฝั่งนี้เห็นดอกนะคะนี่ ส่วนต้นนี้ ต้นนี้ที่เราได้ต้นกล้ามาไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆ เขาก็เลย เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ พี่ฝนเพิ่ง อืม ตัด ใบออกนะคะ ให้เขารัดใหม่แบบนี้ อันนี้สำหรับต้นกล้าที่ได้มาไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องดูแลกันแบบนี้นะคะ แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ โตประมาณนี้นะคะ ในหนาในตะกร้าเข่งฝั่งกันนี้นะคะ ต้นกล้าที่เราได้มาไม่ค่อยโตเท่าไหร่ แต่อายุของเขานี่ก็คือเท่ากันกับเข่งแรกๆนะคะ เพราะว่า เขาก็ จะมี ลูกให้เห็นแล้วค่ะนี่ แต่อันนี้ อันนี้ไม่ดีนะคะนี่ มันก็จะแห้งเองค่ะนี่ก็จะแห้งเอง อันนี้นะคะ คืออายุ หนึ่งหนึ่งปีเหมือนกันนะคะ ที่อยู่ในเข่งเนี่ย แต่เขาไม่ค่อย สมบูรณ์ตั้งแต่มา ก็เลยอยู่ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ที่เขาไม่ค่อยโตเท่าไหร่ที่เราได้มา แต่เขาก็สามารถ ให้เราดู ความแข็งแรงของเขาได้ นี่นะคะสำหรับน้อยหนา ป้ายเกษตรสองในเข่งนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะสำหรับการซื้อต้นกล้านี่สำคัญมากเลยค่ะ เราต้องเลือกต้นที่แข็งแรงนะคะ ถ้าเลือกต้นไม่แข็งแรงก็จะได้ ต้นน้อยหนาที่ อาจจะมาปลูกแล้วอาจจะ ไม่โตหรือตายก็ได้นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้ามีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ การทำคลิปใหม่ๆของช่องดินน้ำลมฝนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ